สวัสดีครับมิตรรักแฟนหมากทุกท่านครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการหมากเด็ดแต้มเซียนครับรายการที่จะนำเสนอบันทึกเกมเก่าๆมาเล่าใหม่ในสไตล์ของฆราวาสผู้ใฝ่รู้ครับถ้าคุณผู้ชมชอบรายการนี้นะครับอย่าลืมกดติดตามช่องหมากรุกไทยฆราวาสผู้ใฝ่รู้กันด้วยนะแล้วก็รอรับชมกันได้เลยครับทุกๆวันศุกร์เวลาห้าโมงเย็นเป็นต้นไปสำหรับในสัปดาห์นี้ครับเรายังคงอยู่กับบันทึกเกมของสุดยอดเซียนนกกระจิบครับซึ่งบันทึกเกมนี้ครับเป็นบันทึกเกมที่ผมคิดว่าโคตรมันทีเดียวครับถ้าคุณผู้ชมพร้อมก็ไปดูกันเลย สำหรับบันทึกเกมนี้ครับสุดยอดเซียนนกกระจิบเนี่ยเป็นฝ่ายที่เดินทีหลังครับแต่เพื่อให้ง่ายต่อการรับชมเนี่ยผมจะกลับกระดานให้หมากฝ่ายขาวเป็นเซียนนกกระจิบครับจะได้ดูกันง่ายๆครับดังนั้นครับตาเดินแรกครับจึงเป็นตาเดินของหมากฝ่ายแดงครับต่างฝ่ายเนี่ยเขาต่างที่จะเปิดหมาก คล้ายๆกันครับคุณผู้ชมแต่ก็ไปในทิศทางเดียวกันก็คือโคนม้าเม็ดเม็ดม้าโคนเป็นสามตาสุดยอดฮิตครับไม่ว่าจะอดีตถึงในปัจจุบันก็เองก็ตามเป็นสามตาเดินที่ป้องกันหน้าเบี้ยทุกตัวบนกระดานครับเพราะนั้นเนี่ยการที่เบี้ยถูกป้องกันแบบนี้เนี่ยเป็นไปได้ยากที่อีกฝั่งหรือฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเนี่ยจะเอาม้าไปจับกินเบี้ยหรือไปขโมยกินเบี้ยได้ครับและในตาเดินที่สี่ครับต่างฝ่ายต่างยังคงซื้อข้อมูลกันอยู่ครับโดยการเปิดเบี้ยขึ้นไปแล้วก็ไม่ได้บอกทิศทางของหมากตัวเองมากนักครับเป็นการแยบๆเพื่อถามข้อมูลครับ หมากฝ่ายแดงเองก็ไม่บอกครับว่าจะเดินเป็นหมากอะไรจะเป็นม้าเทียมหรือเปล่าหรือจะเป็นหมากม้าโยงขวาหรือจะเป็นอะไรที่มันแหวกและแหกแนวไปมากกว่านั้นแต่เซียนนกกระจิบครับในตาเดินที่ห้านี่แหละครับก็เปิดเบี้ยขึ้นมาจากตำแหน่งจอจานสามไปจอจานสี่ซึ่งในลักษณะนี้ส่วนใหญ่จะเป็นหมากม้าโยงขวาครับหมากฝ่ายแดงยังคงทำได้ดีในแง่ของการปกปิดข้อมูลครับส่วนหมากฝ่ายขาวนั้นเดินม้าโยงขวาเป็นที่เรียบร้อยและหมากฝ่ายแดงครับ เปิดเบี้ยขึ้นมาในตำแหน่งนี้ครับคุณผู้ชมตำแหน่งจอจานหกมาจอจานห้าครับอยากที่จะเป็นหมากม้าเทียมครับและไม่ใช่ม้าเทียมธรรมดาด้วยเป็น ม้าเทียมขุนพลคู่ครับ รูปหมากนี้ครับเป็นม้าเทียมสุดแกร่งในบรรดาม้าเทียมครับเป็นม้าเทียมเพื่อที่จะเอามาต่อสู้กับม้าโยงขวาโดยเฉพาะครับสุดยอดเซียนนกกระจิบในฝ่ายขาวเนี่ยเขารู้แล้วครับว่าฝ่ายแดงเนี่ยเดินเป็นหมากในลักษณะนี้ถ้าไปเดินโคนผูกเม็ดเนี่ยโคนเนี่ยจะใช้งานได้ยากในอนาคตเพราะว่ามันติดกับเม็ดนะเลยตัดสินใจเด็ดขาดครับที่จะเดินเป็นโคนเทียมเม็ดครับโคนเทียมเม็ดเป็นหมากม้าโยงขวาเพื่อโจมตีโดยเฉพาะครับเพราะว่าโคนตัวนี้เนี่ยใช้งานได้ง่ายครับหมากฝ่ายแดงเห็นอย่างนี้ครับเปิดม้าเทียมขึ้นมาทันทีและสุดยอดเซียนนกกระจิบครับ ตีเบี้ยขึ้นไปจากตำแหน่งขอไข่สามไปขอไข่สี่เพื่อดูเชิงหมากฝ่ายแดงครับว่าจะเดินเบี้ยตัวไหนรับหรือจะเพิกเฉยซึ่งหมากฝ่ายแดงครับเพิกเฉยทันทีครับทำให้สุดยอดเซียนนกกระจิบครับเล็งเห็นอะไรบางอย่างครับคุณผู้ชมจับตาดูตาเดินที่สิบไว้ให้ดีครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นเบี้ยก้ามปูมาอีกแล้วครับคือเบี้ยก้ามปูของสุดยอดเซียนนกกระจิบในตำแหน่งนี้เนี่ยเขาต้องการที่จะไปทิ่มในตำแหน่งยอหญิงห้าในอนาคตเพื่อจะทำลายหน้าเบี้ยของหมากฝ่ายแดงครับซึ่งหมากฝ่ายแดงครับเห็นแล้วครับว่าโอ้อยู่ต่อไปเนี่ยอาจจะโดนทำลายหน้าเบี้ยได้จึงตัดสินใจที่จะทิ่มเบี้ยจากตำแหน่งยอหญิงหกมายอหญิงห้าครับและหมากฝ่ายขาวเซียนนกกระจิบก็ไปทำเบี้ยด้านซ้ายมือที่เหลืออยู่ครับก็ไปเก็บงานชัดเจนครับเซียนนกกระจิบเนี่ยพยายามที่จะตีด้านขวาทีซ้ายทีขวาทีซ้ายทีส่วนหมากแดงเนี่ยเขาขึ้นขุนเพื่ออยู่ในตำแหน่งที่เซฟและเอาเรือเชื่อมถึงกันเพื่อที่จะมารอตั้งรับหมากฝ่ายขาวครับหมากฝ่ายขาวครับเซียนนกกระจิบครับไม่ใช้โคนขึ้นไม่ใช้ขุนขยับไปด้านไหนแต่ตัดสินใจที่จะบวกตรงกลางกระดานทันทีครับเพื่อดูว่าหมากฝ่ายแดงจะใช้อะไรกินครับหมากฝ่ายแดงเขาใช้เบี้ยกินครับซึ่งหมากฝ่ายขาวครับในจังหวะนี้เดินดีมากครับใช้ม้าไปเกี่ยวไว้ก่อนเกี่ยวโคนสองตัวนี้ไว้ครับเพราะว่าถ้าโคนเนี่ยเดินขึ้นมาตรงๆโคนอีกตัวหนึ่งจะขาดครับโคนสองตัวนี้อยู่ในลักษณะที่โดนตรึงอยู่เพราะนั้นหนึ่งม้าจับสองโคนครับหมากฝ่ายแดงครับพยายามที่จะกลับลำครับโดยการใช้ม้ามาที่ตำแหน่งฉอฉิงหกครับเพื่อที่เอามาล้วงในอนาคตแต่นั่นคือแผนของหมากฝ่ายขาวครับเขาใช้โคนขึ้นตรงๆเรียบๆไม่ใช่ตรงๆนี่เขาใช้โคนขึ้นเฉียงๆอ่าใช้โคนขึ้นเฉียงๆทันทีและทันใดนั้นนะหมากฝ่ายแดงเนี่ยใช้เบี้ยเนี่ยทิ่มมาที่ตำแหน่งกอไก่ห้าครับเพื่อล่อซื้อให้หมากฝ่ายขาวทิ่มเบี้ยไปขอไข่ห้าเช่นกันครับและหมากฝ่ายขาวเนี่ยต้องการที่จะทำลายเบี้ยด้านในหมากฝ่ายแดงเลยตัดสินใจที่จะทิ่มเบี้ยลงมาเป็นตำแหน่งคอควายห้าครับพอมาดูในลักษณะนี้ครับหมากทั้งสองฝ่ายเนี่ยมันก็ยังพอที่จะสามารถสู้ได้ผมจะวิเคราะห์แบบภาษาชาวบ้านให้ฟังนะครับก็คือหมากฝ่ายขาวเนี่ยฮะสิ่งที่เขามีคือทางหมากที่ดีกว่าในอนาคตเพราะว่าถ้ากินตัดเบี้ยด้านกลางไปเนี่ยจะเป็นทางโคนในอนาคตสิ่งที่หมากฝ่ายขาวมีอันนี้เรารู้แล้วว่าคือทางหมากแต่สิ่งที่ไม่มีก็คือตำแหน่งของหมากตัวใหญ่เนี่ยยังไม่พร้อมสู้โคนด้านหลังยังไม่ได้ใช้ม้าตัวนี้จุดประสงค์ก็รอเอ่อเกาะแท่นหมากในอนาคตนะครับซึ่งก็ยังไม่ชัดเจนอีกอย่างคือกินไปเสร็จแล้วเม็ดขาดด้วยกินไปเสร็จหมากฝ่ายแดงเขาใช้ม้ากินเม็ดขาดครับเพราะฉะนั้นฮะในตาเดินนี้ฮะหมากฝ่ายขาวเซียนนกจิบเลยตัดสินใจที่จะเอาเรือเนี่ยมาผูกเม็ดไว้ก่อน ส่วนหมากฝ่ายแดงครับไม่ใช่ว่าไม่ดีนะหมากทุกตัวของหมากฝ่ายแดงเนี่ยเขาสัมพันธ์กันนะครับตัวใหญ่เขาพร้อมสู้ครับเหลือแค่หมากฝ่ายขาวอยากเกิดก็เปิดมาแค่นั้นครับแต่เซียนนกกระจิบก็ยังไม่เปิดสักทีครับก็ยังค่อยๆที่จะ เดินหมากขึ้นไปฮะ และหมากฝ่ายแดงครับใช้เรือมากดเอาไว้ครับ หมากฝ่ายขาวไม่กลัวครับเซียนนกกระจิบฮะรู้ครับว่าไม่ยังไงก็บุกไม่ได้สิ เลยตัดสินใจครับใช้ขุนขึ้นมาในตำแหน่งคอควายสองและเป็นหมากฝ่ายแดงครับที่ทนไม่ไหวกับม้าตำแหน่งชอช้างห้าแล้วมันอยู่ไม่ได้อะม้าตัวนี้มันแข็งแกร่งเกินก็เลยต้องเอาไปซื้อทิ้งครับ ม้าตัวไม่ดีนะครับแลกกับม้าตัวที่ดีซึ่งสุดยอดเซียนนกกระจิบครับเขาไม่แลกอยู่นะฮะคือเขาปล่อยไว้เฉยม้าแดงเนี่ยเอามาแลกเนี่ยเบี้ยก็ถูกกินเข้าไปฮะถ้าประมาณนี้เนี่ยหมากฝ่ายแดงเนี่ยก็เล่นไม่ได้อยู่ดีครับเพราะงั้นเนี่ยเลยไม่มีเหตุผลอะไรที่จะต้องหยิบม้าไปกินม้าฝ่ายแดงครับ แต่เลือกที่จะเดินเรือขึ้นมาในตำแหน่งจอจานสองครับเดี๋ยวไปดูกันครับว่าเกิดอะไรขึ้นนะ หมากฝ่ายแดงครับปรับวนม้าและหมากฝ่ายขาว ใช้เรือมากดที่ชอช้างหนึ่งครับซึ่งหมากฝ่ายแดงเองนั้นนะปรับม้าขึ้นมาครับไปในตำแหน่ง ของชอชิงหกครับเจอหมากฝ่ายขาวเซียนนกกระจิบทิ่มเบี้ยเข้าไปงานนี้งานเริ่มงอกแล้วเพราะว่าหน้าขุนอยู่เริ่มอยู่ในตำแหน่งที่ไม่ค่อยสวยครับหมากฝ่ายแดงตัดสินใจใช้ม้ากินรวบเข้าไปครับ ซึ่งในตำแหน่งนี้เนี่ยเป็นตำแหน่งที่เริ่มไม่โอเคสำหรับหมากฝ่ายแดงครับหมากฝ่ายแดงเขาถอยม้าลงไปจับเบี้ยครับแต่หมากฝ่ายขาวกินตัดเบี้ยเข้าไปก่อนนะ กินตัดเบี้ยไปในลักษณะนี้ยังไงก็ต้องใช้โคนกินกลับครับ และหมากฝ่ายขาวถามต่อโคนทันทีครับถ้าโคนกินโคนนะครับ จะเสียเปรียบในแง่ของทางหมากมากๆเพราะโคนเนี่ยกับม้าเนี่ยเขายืนฟรีอีสปอร์ตมากครับดังนั้นครับหมากฝ่ายแดงนะครับเขามีสองตัวเลือกครับคือเอาโคนมาผูกกับถอยโคนลงไปซึ่งหมากฝ่ายแดงนะครับเขาตัดสินใจที่จะถอยโคนลงไปครับทำให้หมากฝ่ายขาวเซียนนกกระจิบครับใช้โคนขึ้นมาอีกหนึ่งตัวครับจะเห็นได้ว่าหมากฝ่ายขาวเซียนนกกระจิบไม่กลัวที่จะเสียเบี้ยในตำแหน่งชอช้างห้านะเพราะว่าถ้าเอาม้ากินจริงๆเนี่ยจะเจอกินเบี้ยเข้าไปฮะ ม้าจะขาดนะครับคุณผู้ชม ดังนั้นครับหมากฝ่ายแดงครับเริ่มที่จะดิ้นนะโดยการเอาเบี้ยลงมาหงายครับ แต่มันเป็นแผนของสีขาวอยู่แล้วครับเขาเอาม้าไปจับเบี้ยชิวๆเลยครับและเป็นการผูกเบี้ยตำแหน่งชอช้างห้าไปด้วยหมากฝ่ายแดงครับ ของหงายจัดสักทีนึงครับเจอเรือของหมากฝ่ายขาวเซียนนกกระจิบครับกดเบี้ยหงายไปก่อนครับและเป็นเบี้ยหงายครับที่ถูกกินแลกออกไปใน กระดานนี้ครับจะเห็นได้ว่าจากตำแหน่งเบี้ยที่ไม่ดีกลายเป็นตำแหน่งเบี้ยที่ดีเฉยฮะ เรือถูกนำมากดม้าครับและ เรือของหมากฝ่ายขาวก็กดโต้ตอบครับ หมากแดงครับเหมือนใจ เริ่มสั่นไหวครับใช้เรือมากดเม็ดฮะ และเป็นหมากฝ่ายขาวเซียนนกกระจิบถามต่อโคนทิ้งทันทีถือเป็นตำแหน่งการต่อที่สวยนะโคนมีสองตัวให้ต่อแต่ว่าใช้โคนตัวที่ไม่ได้ใช้งานตัวด้านนอกเนี่ยเข้ามาต่อครับซึ่งหมากฝ่ายแดงครับพยายามดิ้นนะโดยการเอาโคนมาถามแลกแต่เป็นตำแหน่งที่ไม่ค่อยสู้ดีเท่าไหร่ครับเพราะโดนโคนกินแลกครับคงกะครับว่าเบี้ยตัวนี้จะเป็นเบี้ยลอยๆเอาโคนด้านหลังมาใช้แต่มันไม่ใช่อย่างนั้นครับคุณสังเกตดูจังหวะเหล่านี้ให้ดีครับหมากฝ่ายขาวเอาโคนฟันเม็ดเรียบๆครับงงใช่ไหมว่าเกิดอะไรขึ้นนะ เดี๋ยวไปดูกันครับว่าเกิดอะไรขึ้นนะใช้โคนฟันเม็ดครับและ ใช้ม้ากินเบี้ยไปอีกหนึ่งตัวครับจะเห็นได้ว่าตอนนี้เนี่ยหมากฝ่ายขาวได้ทางหมากอย่างเต็มที่ฮะ ใช้โคนมาผูกโดยหมากฝ่ายแดงครับและหมากฝ่ายขาวใช้เม็ดผูกเรียบๆครับจะเห็นได้ว่าครับตอนนี้หมากฝ่ายขาวเนี่ยมีทางหมากในการบุกค่อนข้างเยอะครับ เรือถูกนำมากดม้าครับเตรียมกินสลายล่างแต่นั่นคือสิ่งที่หมากฝ่ายขาวเนี่ยเขาเป็นแผนไว้อยู่แล้วครับใช้เรือมากดที่ตำแหน่งยอหญิงหกนะครับและเป็นหมากฝ่ายแดงครับที่พยายามที่จะขยับเรือซื้อจังหวะไปเรื่อยๆครับหมากฝ่ายขาวเองก็ขยับขุนขึ้นไปครับหมากฝ่ายแดงก็ยังคงคอนเซปต์ในการขยับเรือของเขานะครับ แล้วก็น่าจะจบเกมนี้ครับที่ หมากฝ่ายแดงเนี่ยไล่ขยับเรืออยู่นั้นเพราะมันไม่มีตำแหน่งอื่นที่มันน่าสนใจจะเดินเลยครับจะเอาเรือฟันม้าก็แพ้ late game จะเอา ม้าฟันเบี้ยจะเอาอะไรเรือก็รอขาดอยู่ครั้นจะปล่อยเรือออกจากจุดเกิดเหตุก็โดนม้าฟันโคนแล้วก็เรือกินม้าอีกตำแหน่งนี้มันค่อนข้างวุ่นวายครับ เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าครับว่าบันทึกเกมนี้เนี่ยมีอะไรที่มีความน่าสนใจกันบ้างนะครับ คือถ้าเกิดว่าหมากฝ่ายขาวเนี่ยสมมุติว่าเอาเรือไปฟันม้าเนี่ยมันก็ดูไม่ค่อยดีใช่ไหมครับเพราะว่าอะไรครับเพราะว่านี่ก็ ใช้เม็ดกินแล้วประเด็นคือจะเอาเม็ด เอ่อเอาโคนมากินแบบนี้ก็ก็ดูไม่ดีอีกนะคุณผู้ชม ก็เนี่ยก็โดนไล่เรือไล่แทะเบี้ยสุดท้ายก็แพ้ late game อยู่ดีฮะ แต่ผมมีอีกหนึ่งคอนเซปต์นะครับที่คิดว่าหมากฝ่ายขาวเนี่ยหรือหมากฝ่ายแดงในเกมนี้เนี่ยน่าจะเจ็บแบบมีสไตล์ครับในเกมจริงเนี่ยเซียนนกกระจิบใช้โคนกินใช่ไหมอันนี้ก็ต้องบอกกันว่านี่คือการถอดหมากนะเพื่อหาผลลัพธ์หาตาเดินใหม่ๆนะ ก็มีอีกตาเดินหนึ่งครับคือเอาเรือมากดเม็ดเอาไว้คือเรือกดเม็ดตรงนี้มันเป็นแต้มที่แสบมาก ครั้นจะเอาม้ากินเบี้ยมันก็ดูไม่ดีเนาะ จะเอาโคนเข้ามาดิฟไซด์เข้ามาอย่างเงี้ยก็โดนม้าเกาะ จะเอาโคนกินอย่างนี้ก็ เอ่อเจอม้าตีลุกอะไรเงี้ยคือแต้มมันแสบมากครับคุณผู้ชม จะเอาม้ากินอ่ะม้ากินก็โดนเรือกินโคนตีกลับมากินม้าอีกเงี้ย คือมันวุ่นวายมากนะครับในส่วนของจังหวะแบบนี้ เนี่ยฮะหรือถอยเม็ดนะสมมุติว่าถอยเม็ดก็ยังยืนยันคอนเซปต์เอาม้ามาจับ เบี้ยไว้คือปล่อยโคนทิ้งเลยสมมุติว่าเอาเอาเรือเอาเรือกินโคนก็ได้ ก็เจอม้าตีลุก เนี่ยถือว่าแสบมากนะ ถอยขุนลงตรงๆอะสมมุติว่าถอยขุนลงตรงๆก็โดนลุกคาดกินเรืออีกถอยขุนลงไม่ตรงก็เจอเรือกินม้าเห็นไหมฮะว่ามันมีความยุ่งยากวุ่นวายและแสบซวงมากฮะ อ่ะใช้เรือกินใช้ปุ๊บละคุณผู้ชมอาจจะบอกว่าเฮ้ยเอาโคนมาจับได้เอาลองดูลุกเข้าไปครับ สักหนึ่งทีครับ ขุนต้องขยับขึ้นตรงๆนะพอขยับขุนขึ้นตรงๆเสร็จใช่ไหม ก็อาจจะเจอม้าลุกซ้ำ ก็ต้องขยับดีๆนะว่าขยับเข้ามาในในลักษณะนี้เนี่ยอาจจะเจอเรือลุกเข้าไป อีกหนึ่งทีก็เป็นได้คือมันเป็นการซื้อจังหวะนะครับแล้วก็ เอ่อเป็นต่อแน่ๆเป็นต่อชัวร์ๆในการในการบุกนะครับแต่สำหรับของสุดยอดเซียนนกกระจิบในการเดินที่เดินโคนตัดเม็ดเข้าไปก็เป็นอีกหนึ่งแต้มที่บังคับแล้วก็ชัวร์ๆเหมือนกันแต่สำหรับแต้มเรือกดตรงนี้ก็เป็นแต้มทางเลือกที่ผมเอามานำเสนอให้คุณผู้ชมได้รับชมกันนะครับบันทึกเกมนี้จุดแพ้ชนะมันอยู่ตรงไหนอ่ะมันอยู่ตรงที่ตรงนี้เลยเด็ดๆขาดๆคือ คือแต้มต่อไปนี้เลยคือเนี่ยฮะแต้มม้ากินเนี่ย แต้มม้ากินเสร็จเนี่ยหมากฝ่ายขาวเนี่ยต้องถอยม้าหลบพอถอยม้าหลบเนี่ยมันเป็นการเปิดช่องนะให้ หมากฝ่าย ดำเนี่ยเขาได้ตีหมากฝ่ายเซียนนกกระจิบเนี่ยได้ตีพอได้ตีเสร็จเนี่ยจะเห็นได้ว่าม้าเนี่ยกินเบี้ยก็ไม่ได้เพราะว่าโดนกินขาเข้าไปอย่างเงี้ยม้าหลุดอีก ฉันจะเอาม้าตัดโคนนะม้าตัดโคนก็กินตรงนี้เปิดไม่ออกสิก็ต้องโดนกินอีกนะมันเป็นจุดจังหวะที่มีความน่าสนใจนะแล้วถามว่าเอ้ยเอาโคนเสริมได้ไหมเอาโคนเสริม ก็อาจจะโดน กินเบี้ยเข้าไปอีกนะครับนี่คือเป็นเหตุผลที่ทำไมหมากฝ่ายขาวต้องรีบที่จะเอาเบี้ยเนี่ยมาหงายนะถ้าเอาโคนเสริมเนี่ยก็กินเบี้ย สมมุติว่าเอาเบี้ยกินตอบเนี่ยก็โดนหงายอะไรทำนองนี้เป็นต้นครับ อย่างที่บอกครับว่าการเอาม้ากินม้าตรงนี้เป็นจุดที่ค่อนข้างพลาดมหันต์ในส่วนของหมากฝ่ายขาวเซียนนิรนามนะ ถ้าคุณผู้ชมชอบคลิปนี้นะครับชอบคอนเทนต์ของเราก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องหมากรุกไทยฆราวาสผู้ใฝ่รู้กันด้วยแล้วไปเจอกันใหม่ในสัปดาห์หน้าครับสำหรับสัปดาห์นี้ผมฆราวาสผู้ใฝ่รู้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับและบ๊ายบายครับทุกคน